อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทำนายฝันหากว่าท่านฝันว่าได้มุดหรือคลานเข้าไปยังใต้ถุนบ้านในความมืดแล้วคลานออกมาพบแสงสว่างทำนายว่าท่านจะหมดเคราะห์และจะมีโชคตามมาภายหลังแต่ถ้าท่านมุดหรือคลานใต้ถุนบ้านแต่ไม่สามารถหาทางออกมาได้ทำนายว่าท่านจะมีเคราะห์หรือไม่เช่นนั้นหากมีสิ่งใดที่ท่านคิดหรือต้องการจะยังไม่สำเร็จสำหรับเลขนำโชคท่านไม่ควรเสี่ยง หากว่าท่านไม่รู้ว่าตัวท่านเองเกิดลัคนาราศีอะไรกันแน่ ท่านสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือกดเข้าไปดูใต้คลิปวิดีโอ เพื่อให้ทีมงานของเราหาลัคนาราศีให้ท่านฟรี สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมหวัง ดังตั้งใจทุกประการ และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ